สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนเพจทุกท่านพบกับแตงโมอีกแล้วนะครับผู้ชายหลายบ้านเพราะมีบ้านขายหลายหลังไม่ได้มีเมียหลายคนนะแต่มีบ้านขายหลายหลังครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่หมู่บ้าน เค ซี หนึ่ง ครับผมซอยหทัยราษฎร์สามสิบเก้านะทำเลตรงนี้ดีมากๆคุณผู้ชมใกล้กับสถานที่สำคัญหลายๆอย่างเดินทางสะดวกด้วยไม่ว่าเป็นซาฟารีเวิลด์ห้างแฟชั่นไอแลนด์แล้วก็สนามกอล์ฟปัญญาอินทรานะครับผมบ้านหลังนี้เป็นทาวน์เฮาส์ผมสองชั้นสิบหกตารางวาสองห้องนอนสองห้องน้ำเดี๋ยวเราไปดูกันภายในเลยเดียวว่าจะสวยขนาดไหนตามโมเลยครับผมนี่ครับผมเริ่มจากโรงจอดรถก่อนเลยโอ้โหแค่โรงจอดรถก็กินขาดเลยคุณผู้ชมดูสีสันครับผมสวยมากผู้ชมนี่ครับดูครับโรงจอดรถทำสวยมากดูปูกระเบื้องให้ใหม่หมดทั้งระแนงด้านข้างกำแพงแล้วก็มีแถมด้วยครับผู้ชมนี่ครับแท้งน้ำกับปั๊มน้ำผมแถมจัดไปเลยครับหนึ่งเซตบ้านสองชั้นเราจะขาดไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมน้ำแรงพุ่งกระฉูดแน่นอนนี่ครับโรงจอดรถเราทำสวยมากทำฝ้าใหม่ด้วยคุณผู้ชมแล้วก็ใส่แผ่น พี วี โฟมกันความร้อนนะซับเสียงกันแดดแล้วก็ก่อโครงสร้างหลังคาเหล็กให้ใหม่มีรางน้ำฝนให้ด้วยอ่าต่อมาต่อมาเถิบกันเข้ามาเลยดีกว่าอย่ารอช้ารีบมาชมความสวยงามของบ้านหลังนี้กันเลยคุณผู้ชมนี่ครับโอ้สีสันก็น่ารักเหมือนสีลูกอมเลยบ้านหลังนี้น่ารักมากๆเข้าไปดูครับผมว้าวแน่นอนตามโมเลยครับโอ้โหคุณผู้ชม มันว้าวจริงๆคุณผู้ชมมันว้าวมากมันหวานมันละมุนมันน่ารักน่ากินจริงๆบ้านนี้เอ๊ะยังไงบ้านมันต้องน่าอยู่สิแต่สีมันเหมือนลูกอมลูกกวาดคุณผู้ชมมันน่ารักดู candy มากเลยดูสีโซฟาเขาครับเป็นสีฟ้าแบบเขียวน้ำทะเลนะนี่แถมให้เลยนะครับผมมีน้องลาบูบูด้วยแล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะรับแขกแล้วก็ชั้นวางทีวีจัดไว้เลยครบเซตสำหรับเฟอร์นิเจอร์ห้องรับแขกครับผมอ่าถัดมาครับจะเป็นโซนของตรงกลางบ้านเราเป็นมุมสำหรับรับประทานอาหารโอ้โหดูครับตะมุตะมิน่ารักมากเฟอร์นิเจอร์ของเรานี่อย่างกับเก้าอี้เจ้าหญิงดูนี่ครับเป็นสีชมพูน่ารักมากนี่ครับแล้วก็แถมโต๊ะให้อีกตัวครับผมสำหรับนั่งรับประทานอาหารของครอบครัวบ้านหลังนี้ครับตรงกลางเป็นทางขึ้นชั้นสองแล้วก็มีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องครับด้านล่างนี่เลยโอ้โหจะสวยไปไหนคุณผู้ชมดูครับบ้านของเราทุกจุดทุกมุมนี่มีกิมมิคตลอดสวยไม่แพ้กันไม่ยอมแพ้กันเลยแต่ละห้องห้องน้ำก็สวยห้องรับแขกก็สวยเดี๋ยวไปดูห้องนอนข้างบนก็สวยอีกนี่ครับดูสวยมากปูกระเบื้องใหม่หมดมีซ้อร่องวางของสุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่อีกเช่นเคยครับผมถัดมาเป็นห้องสุดท้ายของชั้นล่างเป็นห้องครัวนั่นเองโอ้โหดูครับมีซุ้มทางเข้ามาใช่ไหมเดินผ่านเข้ามาเจอกับเคาน์เตอร์ built-in นี่เลยครับยาวเลยและมีแถมให้ครบเซตเลยไม่ว่าจะเป็นหูดูดควันเตาแก๊สครับซิงค์ล้างจานชั้นวางของและยังมีมุมสำหรับซักล้างไว้ให้ด้วยนะอีกมุมห้องหนึ่งของห้องครัวนี่โหกระเบื้องเขาหลายสีสันมากเลยคุณผู้ชมแต่ละสีสันผสมผสานกันลงตัวน่ารักมากๆเลยครับมาชั้นล่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราขึ้นชั้นสองเลยดีกว่าตามโมงเลยครับผมนี่ครับบันไดของเรานี่เดินขึ้นมาเลยเป็นบันไดสีวานิลานะโหแบบบ้านเนี้ยดูหวานไปหมดเลยสีแบบลูกอมลูกหวาน candy น่ารักเป็นแบบโอ้แบบตะมุตะมิมากลงตัวหมดครับอ้อขึ้นมาถึงชั้นบนแล้วคุณผู้ชมนี่ห้องโถงกว้างอยู่นะยืนกางแขนหมุนตัวเองได้มีอีกสามห้องหนึ่งห้องน้ำกับอีกสองนอนแวะห้องน้ำเลยครับผมไม่ได้ปวดฉี่นะแวะมาดูแวะมาดู <laughs> นี่ครับคุณผู้ชมนี่เป็นไงห้องเรากว้างไหมใหญ่กว่าข้างล่างอีกนะนี่ทำเป็นห้องซุ้มวางของด้วยนี่ครับเหมือนแบบซุ้มประตูแบบเท่ๆนะตรงนี้ก็ ออกแนวสีฟ้านะผมสดใสนะห้องน้ำชั้นบนของเราว่าสุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่เหมือนกันแล้วก็นี่ครับห้องนอนห้องที่หนึ่งของเราเป็นห้องนอนนี่ครับด้านหลังนี่โหกว้างนะเนี่ยนี่ขนาดยังไม่ใช่ห้อง master นะคุณผู้ชมยังกว้างขนาดนี้ดูครับโอ้โหกว้างดูแล้วเขาใช้กระเบื้องแบบเป็นลายสีเทานะสวยมากเลยแล้วก็ขอบคิ้วยังใช้เป็นกระเบื้องอีกด้วยเป็นลายไม้ครับผมหน้าต่างเปลี่ยนใหม่เป็น อลูมิเนียมบานสไลด์กระจกครับผม ดูบรรยากาศด้านหลังบ้านนิดนึงเป็นไงโปร่งโล่งเย็นสบายหรือเปล่าแน่นอนอยู่แล้วอ่ะตรงนี้สำหรับมีมุมเพิ่มเติมอีกมุมหนึ่งสำหรับวางเครื่องซักผ้าโต๊ะเฮ้ย อันนี้ตู้เสื้อผ้าสิ <laughs> แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งครับผมนะพูดผิดมั่งนะ <laughs> ไปกันต่อครับผมที่ห้องนอน master ของเราเป็นห้องสุดท้ายของบ้านหลังนี้แล้วห้องใหญ่ที่สุดเลยนี่เลยคุณผู้ชมโอ้โหนี่ครับ นี่ขนาดวางเตียงแล้วนะคุณผู้ชมดูดิยังเหลือพื้นที่ว่างอีกเยอะคุณผู้ชมเนี่ยมันใหญ่มากกว้างมากแล้วดูว่าแผงเฟอร์นิเจอร์จัดเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นเตียงที่นอนนะแล้วก็ตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งครับผมนี่ครับอุ้ยอันนี้อยากได้ด้วยแถมไหมเนี่ยเอาดิซื้อกับโมเดโมแถมให้ครับอ่า ห้องนี้มีฟังก์ชันเพิ่มอีกอย่างหนึ่งคือมีระเบียงด้วยครับผมไหนดูบรรยากาศกันหน่อยสิครับ นี่เป็นไงครับ หน้าบ้านของเรานี่ครับระเบียงนี่เห็นบรรยากาศภายในซอยของเรานะแล้วก็อยากจะบอกว่าซอยนี้เข้ามาจากหมู่บ้านเพียงแค่ซอยหกนั่นเองต้นๆเลยคุณผู้ชมไม่ลึกครับกำลังดีไม่ลึกไม่ต้นเกินไปเข้ามากำลังดีบ้านน่าอยู่น่ารักบรรยากาศดีทำเลดีอย่างนี้อยู่ที่หมู่บ้านเคซีหนึ่งซอยไอราสันเก้าผมสนใจนะติดต่อแตงโมได้เหมือนเดิมไม่ว่าจะไลน์จะโทรศูนย์ แปด ห้า ห้า สี่ สอง แปด หนึ่ง สี่เอาเบอร์ทางยุ้ยไปด้วยศูนย์ หก สอง แปด ห้า แปด เจ็ด เก้า เก้า เก้าผมเหมือนเดิมติดต่อมาได้เลยปรึกษาได้จัดสินเชื่ออยากดูบ้านนัดมาเลยครับผมก็กดจะแจกกันไปฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ้านสวยๆรออยู่สวัสดีครับผม